ไม่อยากนั่นไม่ยัง I here. I E O. I here. วันพฤหัส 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 เอ๊ะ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 
มันบ่ร้อนหัวอาหาร
แล้ว
ร้อนหัวอาหารนะเอาออกขาย เอาออกสุดแล้วก็สามสิบ สามสี่สิบโลบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่ามัน เขาเอาด่วน ตัวใหญ่ คัดออกละ
เนี่ย
โอ้ เก่งใช่ปะ ไอ้บักอ้ออ้อ เอาอย่าไปจับมันเด้ออย่ามันปักเลยลูกเด้อ
ไม่จับ
ตัวน้อยส่ำนี้ละหลาย น้อยกระเทิน ยังหลายอยู่เด้อพี่น้อง หลายเด้อพี่น้องแต่ว่าตัวบ่ใหญ่ เพราะกระเทินน้ำใหญ่ตัวใหญ่ผัดคัดเอาขายซะแล้วฮั่น มันปะมันใหญ่หลายมันก็กินตัวน้อย พอละ นี่ยังหลายอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าหักบ่ใหญ่เนี่ยพอดีเซากระเทินนานใหญ่อยู่ได้แต่ว่าสุดแล้วเอาออกหันก็ใหญ่อยู่อันได้คัดออกคัดตัวใหญ่ๆหันออกบ่ซั้นแล้วมันกินกินเดียวให้มันยังแต่โตแบบเสมอกันนี่อันนี้ก็เด้โกงซาเลี้ยงมานี่ละแม่นอันขายสามรอบแล้วได้พี่น้องแต่ว่าห้ามบ่ได้ถ่ายลงคลิปยันน้ำละนี่พี่น้องจนเกิดสดชื่นเลยเปลี่ยนน้ำแล้วกันยังหลายอยู่ใครก็เลี้ยงอันเลี้ยงไก่สอนว่านะเพราะว่ามันอันมันบ่ตายพี่น้องมันบ่ตายมันบ่เสี่ยงคืออันเฮาเลี้ยงไก่นะถ้าเลี้ยงไก่แต่ยายมันตายไก่ห้าเข้าแล้วแม่นเบิดเลยแหละปีหน้าว่าสิเลี้ยงอีกประมาณสี่บ่ออันนี้เฮายังบ่มีประสบการณ์ล่ะลองเลี้ยงน้อยลองเบิ่งแต่ว่าก็โอเคอยู่ขายก็ง่ายบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแต่ตอนเอาออกขายเพราะว่าเขามาเอาด้วนเขามาเอาอยู่เฮือนนี่แหละพี่น้องเขาฟ้าวแน่ขายสุดแล้วก็สามสิบสามสี่สิบโลอันนี้จงไว้แต่ว่าคันฮอดยามหนาวแล้วมันยามมันบ่ใหญ่เด้นี่ยามหนาวเดือนสิบสองเพื่อเดือนสิบสองก็สิเอาออกเบิดละอยู่เชียงขวางเนี่ยมันสิหนาวหลายพี่น้องเอ้ยหนาวหลายแล้วมันคลอดมันบ่ใหญ่อันนี้บ่โดนเพิ่นหากะเลี้ยงเอาเข้ามาใหม่สองร้อยตัวนี้น้อยน้อยแท้น้อยว่าแหละหากระซ้ำดิ้วดิ้วมืออากาศร้อนแล้วเพิ่นซนอยู่อันผักตบเศษขี้เหงื่อนี่แม่นอันผักตบนี่แม่นเพิ่นกินได้นี่เพราะว่าเฮาก็เลี้ยงก็บ่ได้เน้นหัวอาหารหลายเอาเศษผักเศษข้าวอหย่างเหลือมาทอกให้มันกินมันก็เลยว่านานใหญ่อย่ามันแต่ว่าเฮาเน้นหัวอาหารหลายแล้วมันก็มันก็สิบ่แซ่บนะมันคาวๆ กำลังว่าสิเกียมเฮ็ดสวนอยู่พี่น้องยังบ่ทันได้อัน ว่างมันยังแดดอ่ะ แดดโพดยามนี่ แดดฮ้อนให้มันห่มๆหน่อยหนึ่งก็ละสิ บูรณะอันนี้เฮ็ดสวนสวนน้อยพอได้กินนะ คัดเอากินนี่ก็พี่น้องมันบ่ใหญ่ปานใด ให้กระเทิน พุ่นสวนเขาไก่คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก็เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อ โดนๆจึงได้ลงคลิปช่วงนี้มัน กระสนกับบ่สบายแน่ ไปกันเด้อพี่น้องบ๊ายบาย